สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์ กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ Gingpai Horo นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะไพ่จะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 15 พฤศจิกายน 2568 นะคะค่ะมาฟังเรื่องราวกันนะคะว่าพลังงานไพ่จะอ่านเรื่องราวความรัก สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ของคุณเป็นยังไงอาจารย์ขอดูพลังงานชาว ธาตุน้ำกันก่อนนะคะอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะ ลองฟังดูนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนท่านได้ไพ่ The Star อาจารย์ขอปิดไพ่นิดนึงนะ ไพ่ The Star 3ดาบ 5ดาบ เด็กถือเหรียญ Wheel of Fortune The Hangman พลังงานไพ่เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเหมือนถูกเทถูกทิ้ง นะคะเจ็บปวดทรมานแต่ก็ตัดใจจากเขาไม่ได้อยู่เจ็บปวดมาก นะคะจะเป็นความรักต่างวัยเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณมากๆก็ได้นะ คุณมีความรู้สึกว่าเขา เหมือนกับเปลี่ยนไปแบบ มากมายอ่ะจากที่เคยเอาอกเอาใจ นะเคยดีกับคุณมากๆแต่ตอนเนี้ย เขาไม่สนแม้ว่าคุณจะงอนง้อนะคุณง้อเขาเหมือนกันนะอาจารย์มองนะ คุณง้อเขาเหมือนกันเขาก็ไม่สนใจเขา ทำเป็นไม่เห็นคุณอยู่ในสายตาไม่มี ความสำคัญกับเขาอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของมือที่สามที่เข้ามาใหม่ก็ได้ด้วยนะคะ คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยมือที่สามที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันไม่ได้ใหม่ถอดด้ามอ่ะมันเป็นคนที่เขาเคยคุย ถ้ามองจากพลังงานของคุณนะมันก็จะอ่านได้ว่าเขาคนเนี้ยเคยคุยกับใครมาก่อนเคยมีใครมาก่อนก่อนที่จะมาเจอคุณแล้วเขาก็เลิกกัน แล้วก็มาเจอคุณมาเจอคุณเหมือนก็คุณก็มองว่าเขาดีอะแรกๆก็ดีนะคนเราแต่นานไปเหมือนกับ นะ เรื่องราวมันก็พลิกผัน นะคะณตอนนี้คุณอาจจะยังตัดใจจากเขาไม่ได้นะถ้างั้นเรามาดูเขาเลย พลังงานคนคนนั้นเขาเป็นยังไงอยู่นะ เขาเป็นยังไงคนคนนั้น จริงด้วยนะเป็นคนเก่านะน่ะ คนเก่ามา ง้อมาแบบ นะ อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่คนนั้นยื่นให้ด้วย นะคะแล้วเขาก็อาจจะผูกพันกันมานานก่อน หน้าที่จะมาเจอคุณนะ นะคะถึงแม้เขาจะเลิกกันไป นานแล้วก็ตามอ่ะแต่ว่าพอ คือลึกๆคนนี้ก็อาจจะยังมีใจให้คนเก่าอยู่มากอ่ะนะคะเขาอาจจะอยู่ด้วยกันมาก่อนแล้วก็ เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะเมื่อคนเก่าของเขากลับมาเหมือนคนเก่าอาจจะ นอกใจเขาก็ได้นะอาจารย์ว่านะ มีปัญหาแต่เขายังรักไงเพราะเขายังรัก แล้วคนเก่าก็มายื่นโอกาสเนี่ย อาจจะเป็นเรื่อง การทำธุรกิจร่วมกันหรืออะไรบางอย่างให้กับ เหมือนให้อนาคตกับคนนี้ เหมือนคนเก่าเขาไป สร้างตัวตนจนมี ความมั่นคงทางการเงินน่ะแล้วเขาก็กลับมาหาคนนี้อีกครั้งอ่ะ นะคะมาขอปรับความเข้าใจมาของ้อขอคืนดีแล้ว คนนี้ก็เหมือนใจอ่อนกลับไปนะคะกลับไปเลยอ่ะ แล้วก็ Tower ก็เหมือนกับ พังกับคุณไปเลยอะไรประมาณนี้ ถ้างั้นขอถามหน่อยเถอะว่าที่ผ่านมาเขาเคยรักคุณบ้างไหมอ่ะ ทำไมเขาถึงทำแบบนี้นะ เขาเคยรักคุณบ้างไหมอาจารย์ถามแทนให้นะ คุณก็เจ็บปวดเนี่ยดูดีเจ็บปวดมากเลยอ่ะถ้างั้นเขาเคยรักคุณบ้างไหม เขาเคยรักคุณบ้างไหม ราชินีพระจันทร์ อาจารย์ว่าเขาก็รักไม่ใช่ว่าเขาไม่รักนะ เขาก็รักคุณก็ดีกับเขาเหมือนกันเอาอกเอาใจเขา ก็ทุ่มเทให้เขาแหละนะ เขาก็รักคุณเหมือนกันนะคะ แต่ นะคะ มันก็อาจจะมีหลายๆอย่างที่ คนเรานะจะให้มันเหมือนกัน มันก็ไม่ได้นะ คุณเนี่ยจะเป็นคนที่คือเข้มแข็งเด็ดขาด คุณอาจจะไม่อ่อนหวานเท่าคนเก่าของเขาอ่ะ คุณจะไม่ได้เป็นคนที่แบบเอาอกเอาใจมากถึงขนาดแบบ ถึงคุณจะเอาใจแต่คุณจะไม่ได้มากถึงคนเก่าของเขาคุณจะมีความเป็นตัวของตัวเอง คุณจะมีความ รักตัวเองอยู่อะไรที่ยอมได้คุณก็ยอมอะไรยอมไม่ได้คุณก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ คุณไม่ได้ตามใจเขาก็ได้ นะคะ อย่างเรื่องของ รายได้ผลประโยชน์การ support คุณก็ไม่ได้คิดจะ support คนคนนี้มากมายเหมือนคนเก่าเขาอ่ะมันก็จะมีข้อเปรียบเทียบเนี่ย นะคะแต่ถามว่าเคยรักคุณไหมก็รักแต่ ระหว่างถ้าเปรียบเทียบอ่ะมันก็จะต้องเป็นเหมือน ข้างนั้นอ่ะ คนเก่าเขาอ่ะก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเขาจึงมองว่า คุณก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเขามาทำให้เขามีความสุขในช่วงที่เขาอาจจะมีปัญหากับคนเก่าแล้วเฮิร์ตอยู่อะไรประมาณนี้แต่คุณก็มา เหมือนกับเยียวยาเขาให้เขาดีขึ้น นะพอเขาดีขึ้นแต่พอโลกมันก็อย่างเงี้ยค่ะมันมีเกมพลิกแบบนี้แหละมันก็เลยทำให้เขา ตัดสินใจแบบ แบบพังอะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้างั้น ขอดูฝั่งคุณคุณจะทำยังไง ในเมื่อเขาก็ตัดสินใจเหมือนเด็ดขาดแล้วแหละเลือกฝั่งโน้น ถามจากไพ่ก็แล้วกันว่าคุณควรทำยังไงนะคุณควรทำยังไงคุณจะรอเขาแฮงแมนแบบนี้เหรอ หรือคุณควรจะทำยังไง อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตในเมื่อคนนี้ไปแล้ว สี่เหรียญมันไม่ได้แปลว่ากอดนะอันนี้มันแปลว่า เปิดใจอะไรก็ตามกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา ให้มีความรู้สึกแบบดีวิวเนี่ย คือความรู้สึก การรักตัวเอง การมีความรู้สึก ไม่ได้แปลถึงขั้นเป็นการ ไปแก้แค้นใครนะอาจารย์มองพลังดีวิวเนี่ย ถ้ามองในแง่ดีอะอย่างเงี้ยมันคือความรู้สึกที่คุณมีความรู้สึกว่า แต่ว่าโกรธก็โกรธนะและมีความรู้สึกว่า เหมือนเราอะต้องเอาชนะด้วยความดีของตัวเอง และเราอาจจะเจอใครใหม่ที่มันดีกว่าเขาจนเขาต้องกลับมาเสียดายแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่า เราจะหวนกลับไปหาเขาซะด้วยนะเราไม่กลับนะ เราจะ ทำตัวเองให้มีคุณค่ามากๆนะนี่คือไพ่บอกคุณแบบนั้นและคุณก็น่าจะเป็นแบบที่ไพ่ขึ้นซะด้วยนะเพราะคุณก็เป็นคน เก่งคนแกร่งคนหนึ่งเลยนะคะ ขออีกสัก3ใบ เนี่ยเห็นไหมคะทำ balance คุณ balance คุณปรับ คุณเข้มแข็งคุณแข็งแกร่งนะคะคุณ ให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจบไปเลยคุณไม่คิดที่จะไปยื้อแย่งหรือ ไป ขอโอกาสอะไรคือให้เขากลับมาไม่ละ นะจบไปเลยให้วันนี้คือจบกันไปเลยนะคะคุณจะมีความสุข กับตัวคุณเองแล้วก็มีเป้าหมายที่ ที่ยิ่งใหญ่หนึ่งดาบสวม ด้วยปลายที่เป็นเหมือนจุดอื่นจะเป็นมงกุฎ นะคะแต่อันนี้ก็อาจจะมองว่าเหมือน ด้ามมีเครื่องประดับนะคะแล้วก็มีริบบิ้นนะคะแล้วก็มีพญานกอินทรี นะเพราะฉะนั้นความยิ่งใหญ่คือการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วก็หยิ่งทะนง รักศักดิ์ศรีตัวเองมากอะนะคะมันไม่มีวันแล้วล่ะที่จะ หวนกลับไปแล้วไม่มีวันที่ให้โอกาสคนนี้ด้วย นะคะอาจารย์อาจจะอ่านแรงนิดนึงนะอาจารย์อ่านตามไพ่นะ ก็จะได้ประมาณนี้ถ้างั้นเรา มาเช็คความรู้สึกเขานิดนึงอะที่มีต่อคุณน่ะเขาเคยรู้สึกดีๆกับคุณแหละแล้วเป็นยังไงอีกเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณผ่านไพ่กันแล้วกันนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณผ่านไพ่ ไพ่ก็บอกแหละว่าที่จริงอ่ะเขาก็ ยังอยากที่จะมีคุณอยู่นะไพ่อ่ะ นะฮะ I would like to be your sweetheart เขาก็ยังอยากจะมีคุณแต่นั่นแหละค่ะเขาก็แค่ความคิดนะ แต่เขาก็ไม่ได้ทำขนาดนั้นเหมือนเขาเฝ้า มองคุณอยู่ห่างๆ I have been watching you from the distance เขาแค่มองดูคุณน่ะ นะคะเขาแค่มองดูคุณ คอยสังเกตการคุณเฉยๆเพราะเขาได้ตัดสินใจออกมาแล้วอาจจะแปลว่าก็มีความห่วงใยอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็อยากที่จะรู้ด้วยแหละว่าหลังจากที่เขาออกมาแล้วเนี่ย คุณน่ะยังรักเขาอยู่ไหมยังมีการอยากรู้อีก นะแปลกนะเขายังอยากจะรู้อ่ะ if you love me let me know it's not just let me go นะ ก็เหมือน ถ้าหมด รักเขาแล้วปล่อยเขาไปก็ได้นะ แต่ถ้าเหมือนกับถ้าให้อาจารย์แปลจากไพ่เนี่ยมันเหมือนกักนะแบบเนี้ยเขากักนะเนี่ยก็เหมือนกับว่าก็ยังรักต้องการคุณแต่ก็ไปเริ่มกับคนเก่าแล้วแต่ก็ยังอยากมีคุณกักไว้อย่างเงี้ย ก็ไม่อยากปล่อยคุณจริงนะเนี่ย แสดงว่าหลังจากคิดได้ก็อยากกลับมาหาคุณ น่ะมันเป็นข้อความแบบนั้นจริงๆค่ะ แต่คุณอะ ไม่แล้วอะไม่ให้โอกาสเขาแล้วไม่มีวันไม่มีทาง นะคะ คุณตัดสินใจเด็ดขาดคือพลังงานไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะอาจารย์ก็อ่านได้ประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็น ไกด์ไลน์นะหรือเป็นเหมือน ฮิวใจคุณได้ในระดับหนึ่งนะอาจารย์ก็หวังว่าพลังงานไพ่จะช่วยคุณได้ช่วย รักษา สภาพจิตใจให้ดีขึ้น อาจารย์ก็จะดีใจมากๆกันแล้วกันนะคะ โอเค อาจารย์ขอขอบพระคุณแหละทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือ ชาวธาตุอื่นๆหรือท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาฟังนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ถ้ายังไง อาจารย์ขอกำลังใจช่วยกด subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ